สวัสดีครับ ก็มารีวิวเครื่อง ET 110 ครับ พร้อมหาง 22,500 นะครับ ชุดที่เห็นนะครับ สีน้ำเงินส้มนะครับ ตัวเนี้ยเต็มเฟรมพร้อมใช้ตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อยเนาะตัวเนี้ย ตามที่เห็นนี่เลยครับ ชุดนี้สวยๆครับ การันตีการใช้งานครับตัวเนี้ย ส่วนอีกชุดที่เห็นเนี่ยถูกๆเลยเครื่องโค้ง 12,500 ครับ 12,500 บาท ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับชาบด้านลงด้านใน STD นะครับ โค้งเกียร์นะครับ เป็นโค้งเกียร์สไลด์ใช้งานปกติโดยรวม ตัวเนี้ยเลยขายถูกครับโค้งมีดาม ไอตัว 12,500 เนี่ย ประมาณนะครับ อันนี้110คูโบต้า ET 110 นะครับ สถานะพร้อมใช้เลยตัวเนี้ยย้ำว่าไฟไม่ติดเราต่อไม่ได้ต่อไฟให้นะครับย้ำว่าไฟไม่ติดเป็นรอลมครับ ตัวเนี้ย แห้งๆนะครับ เครื่องแน่นๆเลยครับ ตัวเนี้ย ฝากไว้ครับ อันนี้ก็ ET 95 นะครับ ตัวเนี้ย พร้อมหางบิ๊กจิ๋วไป8เกียร์สไลด์ครับ ตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวเนี้ยตรวจเช็คให้ละ เครื่องนิ่มๆเลยตัวเนี้ย ครับใส่เฟรมเต็มพ่นสีใหม่ที่สติกเกอร์ โดยรวม แต่หางตัวนี้มันมีดามก็เลยขายไม่แรงไง ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลยครับ0911514142 ครับ